สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe เข้ามากดชมคลิปนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ <coughs> บางท่านคิดว่า เอ๊ะ ตลก จะเล่นตลกอย่างเดียวนะครับ หรือมีอาชีพอื่นไหมนะครับ หรือว่าแสดงตลกอย่างเดียวถึงจะอยู่รอดนะครับ แต่ถ้าย้อนไปเมื่อยุค เก้าสิบ นะครับ แปดสิบ เก้าสิบ ถึงยุค สองพัน เนาะ ผมว่าหลายๆ ตลกหลายๆ คนก็อาจจะอยู่รอดในวิชาชีพนะครับ หรือว่า เอ่ออาชีพของการแสดงตลกนะครับ เพราะว่า หนึ่งนั้นถ้าเกิดเป็นตลกดังมีชื่อเสียงนะครับ นอกจากแสดงตลกแล้วก็ยัง มีละครเล่น มีหนังภาพยนตร์ มีโฆษณา มีรับเชิญต่างๆ นานา มีงานอีเวนต์นะครับ ก็คือมีรายได้ที่ดีเนาะ ตลกในยุคนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากต่อมานะครับ หลังจากหมดยุค เก้าสิบ เป็นยุค สองพัน แล้วนะครับ ตลกหลายๆท่านนะครับ ก็เริ่มที่จะหาอาชีพนะครับ เสริมนะครับ หนึ่งอีกหนึ่งอาชีพหรือสองอาชีพแล้วแต่บางคนเนาะที่จะ แม้กระทั่งเป็นตลกที่มีชื่อเสียงก็แล้วแต่เนาะ หลายๆท่านก็ทำอาชีพ เสริมขึ้นมาหรือว่าทำธุรกิจต่างๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นการค้าขายอาหารการกิน นะครับ ตั้งแต่เมื่ออดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีหลายๆท่านนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา เอฟ ซี ไปชมว่า ตลกคนไหนบ้างที่มีธุรกิจนะครับ หรือมีการทำอาชีพนอกจากแสดงตลกแล้วนะครับ ยังมีอาชีพเสริมนะครับ เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เชิญครับ คนแรกเลยครับ อาจารย์เด๋อดอกสะเดานะครับ ซึ่งทำธุรกิจ เกี่ยวกับ ลูกชิ้นนะครับ ชื่อธุรกิจว่า ลูกชิ้นหมูปูเด๋อนะครับ ก็เอาชื่อ ของอาจารย์เด๋อด้วย แล้วก็ชื่อภรรยานะครับ ของของพี่ปูนะครับ ซึ่งมาทำ เป็นลูกชิ้น หมูนะครับ ลูกชิ้นเอ็นหมู นะครับ ในช่วงหนึ่งนะครับที่ หลังจากที่อาจารย์เด๋อได้ นอกจากแสดงตลกแล้วนะครับ ก็ยัง ได้มาทำลูกชิ้นขายนะครับ ขายส่งนะครับ ในช่วงหนึ่งก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ลูกชิ้นหมูปูเด๋อเนาะ บวกกับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ใช้ชื่อเสียงด้วย แล้วก็ ลูกชิ้นของอาจารย์ก็คือ ถือว่าโอเคนะอร่อยนะครับ ท่านต่อมานะครับผมพี่ตีดอกสะเดาเนาะ พี่ตีดอกสะเดานี้ก็ทำ ไอศครีมทอดนะครับ ไอศครีมทอดอยู่ยุคหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งก็ถือว่าพี่ตีดอกสะเดาก็ประสบความสำเร็จนะในช่วงที่ ได้นำไอศครีมทอดนะครับ มาขายตาม ตามงานนะครับต่างๆนะตามห้างนะครับงานอีเวนต์อะไรต่างๆเนาะ นี่นะตามภาพนี้เลยนะครับเพราะว่า ตลกอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นเนาะ ว่า ก็มีหลายๆท่านนั่นแหละที่ทำอาชีพเสริมนะครับไม่ใช่ว่าแสดงตลกอย่างเดียวนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ น้ำพริกตาโย่งนะครับ บริหารงานโดย นายโย่งนะครับ นายโย่งเชิญยิ้มนะครับ ศิลปินแห่งชาติในปัจจุบันนะครับผมน้ำพริกตาโย่งนี้ก็มีหลากหลายน้ำพริกนะครับ เป็นน้ำพริกตาแดงเป็นน้ำพริกเผา นะครับ น้ำพริกกากหมูเนาะซึ่งเมื่อก่อนนะในยุคหนึ่งเนาะถือว่า ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับน้ำพริก ตาโย่งนะครับผมก็ กินกับ ผักนะครับ ก็ถือว่าครบสูตรนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับสำหรับ นายโย่งเชิญยิ้มนะครับที่ ออกมาทำธุรกิจเกี่ยวกับ การขายน้ำพริกนะครับขายส่ง ด้วยนะครับผม อีกหนึ่งท่านนะครับพี่โหน่งนะครับพี่โหน่งชาชาชานะครับกับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับแฟรนไชส์นะครับบะหมี่เกี๊ยวโหน่งชาชาชาเนาะ ซึ่ง ก็ช่วง แรกๆนะครับทำแฟรนไชส์นะฮะแล้วก็ร้านที่ ทำอยู่ประจำก็คืออยู่ที่นครนายกนะครับที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่โหน่งเองเนาะที่อยู่นครนายกใครผ่านไปผ่านมาเส้น ที่จะไปนครนายกนะครับ รังสิต เส้นรังสิตนครนายกนะครับ ก็ไปแวะทานกันได้นะครับก็ถือว่า เป็นธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่ว่าประสบความสำเร็จเนาะของพี่โหน่งเองนะครับนอกจากนั้นก็ยังไม่ไม่ใช่ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะพี่โหน่งก็ทำกาแฟด้วยนะครับอืม โหน่งคอฟฟี่ นะครับ แล้วก็มี เอ่อซาลาเปามีของ ของกินนะครับที่ของพี่โหน่งทำไว้ นะเป็นธุรกิจของตัวเองก็ถือว่า ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับด้วยบวกกับ ที่มีชื่อเสียงด้วยเนาะแล้วก็ กับของที่มาขายแล้วมีคุณภาพนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ พี่โหน่ง ชาชาชานะครับหนึ่งในแก๊ง สามช่านะครับ ที่ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จนะครับผม อีกหนึ่งท่านนะครับพี่ชูศรีเชิญยิ้มนะครับช่วงหนึ่งนะ แต่ ปัจจุบันแกไม่ได้ทำแล้วเนาะก็เอามาเล่าให้ฟังว่าช่วงหนึ่งพี่ชูศรีก็ทำแหนมนะครับ แหนมชูศรีนะครับผม อย่างที่บอกนะครับตลกหลายๆท่านก็ลองหันมาทำธุรกิจเสริมนะครับ ก็ถือว่าบางคนก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงบางคนก็ประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งนะครับถือว่า ไม่เสียหายไม่ขาดทุนนะครับเพราะว่า ลองทำแล้วก็ได้ขายนะครับ ช่วงหนึ่ง พี่ชูศรีก็ได้นำ แหนม นะครับไปขายที่ร้านของพี่โหน่งนะครับ ร้าน บะหมี่โหน่งนะครับที่อยู่นครนายก นะครับ ก็ถือว่าช่วงนั้นก็ขายดีนะครับถือว่า เอ่อ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับเพราะว่า ในอยู่ในช่วงโปรโมทด้วยเนาะอ่ะอีกหนึ่งท่านนะครับ โกตีอาราบอยนะครับหรือว่า ข้าวมันไก่โกตีนะครับ ย้อนไปสัก สิบกว่าปีนะครับ สิบกว่าปีที่แล้วเนาะโกตีก็ได้ทำ ข้าวมันไก่เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ ซึ่งมีหลายสาขานะช่วงนั้นก็เป็นแฟรนไชส์แล้วก็ ขยายสาขานะครับต่างๆนะครับ ซึ่งใช้ชื่อของ ข้าวมันไก่โกตีเอง นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในช่วงหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ พี่ลงนะครับหรือว่าครัวลุงลงนะครับพี่จตุรงค์มกจกนะครับ ก็ ใครๆก็ทราบนะครับปัจจุบันก็ยังมีร้านอยู่เนาะ หมูหันนะครับครัวลุงลงนะครับท่านใดก็มีโอกาสไป เที่ยว โซนแถวราชบุรีนะครับ โพธาราม นะครับก็ลองไปแวะนะครับนอกจาก ขายหมูหันแล้วยังมีอาหารต่างๆนะครับที่ร้านนะครับแล้วก็ มี ตั้งแคมป์นะครับ นอนพักนะครับมีสถานที่นะครับก็ดูแลโดยน้องพีนะครับหลานของลุงลงด้วยน้องก็ช่วย บริหารงานในร้านด้วยนะครับซึ่ง ลุงลงก็ มีคนโทรจองนะครับไม่ใช่ว่าไป หากินได้ง่ายๆนะครับต้องจองไปก่อนนะครับผม นี่ก็อีกหนึ่งท่านนะครับ โรง โรงลาบยโสนะครับของพี่หม่ำนะครับในยุคหนึ่งนะครับเมื่อสัก สิบกว่าปีที่แล้วเนาะอยู่ด้านข้างๆของห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับ พี่หม่ำก็ได้ เปิดร้านอาหารนะครับในช่วงนั้นนะครับ โรงลาบยโสนะครับถือว่า ก็นอกจากทำธุรกิจร้านอาหารแล้วเนาะพี่หม่ำก็ยังทำ ธุรกิจเกี่ยวกับ อาหารหรือว่าเครื่องปรุงเนาะ เท่าที่ทราบมาก็เป็นพวกเกี่ยวกับ ซอสนะฮะหรือน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าของพี่หม่ำนะครับ ซอสมิกกี้หม่ำอะไรต่างๆนะครับที่ พี่หม่ำได้ มาทำธุรกิจตัวนี้ด้วยเนาะให้กับ แฟนๆนะครับหรือว่า เอฟ ซี นะครับของพี่หม่ำได้ ลองซื้อไปทานกันนะครับผมก็ถือว่า เป็นธุรกิจอีกหนึ่งชิ้นเนาะที่พี่หม่ำได้ลง ลงมือทำ นะครับผม อีกหนึ่งท่านในแก๊งสามช่านะครับ พี่เท่งเถิดเทิงเนาะซึ่ง ก็ตัวพี่เท่งเองก็ได้ให้ ใช้ชื่อภรรยานะครับทำขนมจีนนะครับขนมจีนแม่มาลานะครับ ดูจากภาพนะหน้าร้านนะครับในร้านนะครับถือว่าลูกค้าเยอะนะครับพี่เท่งก็ ทำขนมจีนน้ำยา ต่างๆเนาะ ก็ลอง แวะทานกันได้นะครับถือว่า ขายดีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็ศิลปินตลกนะครับหลายๆท่านก็ทำธุรกิจค้าขายนะครับก็เยอะ นะครับ ตามที่ผมได้ลงให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ก็หลากหลายธุรกิจเนาะ พี่เท่งก็ลงมือทำเองนะครับตามภาพนะครับก็ช่วยภรรยานะครับ ชื่อว่าขนมจีนมาลาเนาะ นี่นะครับ ต่อมาครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะครับ ก็ของอาจารย์เป็ดเชิญยิ้มเนาะน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนี่ก็คือทำมา นานแล้วนะครับก่อนหน้าก่อนหน้านี้ตั้งนานหลายปีแล้วนะครับ พี่เป็ดนี่นอกจากจะทำ น้ำปลาร้า นะครับ แกก็ยังทำกาแฟด้วยนะกาแฟเชิญยิ้มนะครับ ตามตามตู้นะครับมีมีตู้ไปหยอดเหรียญแล้วก็กด นะครับเป็นกาแฟร้อนนะครับ ก็ลองซื้อไปทานกันนะครับไม่ไม่ทราบว่าปัจจุบันแกยัง ยังทำอยู่หรือเปล่าเนาะ อืม นี่ ก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับมา ช่วยกันนะครับโปรโมทโฆษณานะครับ อืม โดยพี่นุ้ยเชิญยิ้มเนาะก็ ก็ลองทานนะครับก็หลายๆท่านนะที่ทำนะครับนอกจากอาจารย์เป็ดแล้วก็ยังมี น้ำปลาร้าบอลนะครับบอลเชิญยิ้มนะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่ประสบความสำเร็จในด้านการแสดงนะครับตลกแล้วก็ ร้องเพลงนะครับแล้วก็มาทำธุรกิจเกี่ยวกับ น้ำปลาร้านะครับอีกหนึ่งคนนะครับของ ช่วงหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งของคุณบอล เชิญยิ้มนะครับผม นี่แหละตามภาพนี้เลยนะครับท่านที่ท่านที่เคยทานก็ ก็น่าจะทราบนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสได้เคย ทานนะครับผม อีกหนึ่งคนนะครับพี่เจี๊ยบนะครับคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับ ก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ เออชื่อว่าร้านเตี๋ยวเต็มตีนเนาะอืมไม่ได้หยาบนะครับเตี๋ยวเต็มตีนนี่คือหมายถึง เอ่อตีนตีนไก่นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นแหละนะครับ อ่า มีนอกจากก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีอาหารหลากหลายเนาะ ซึ่งก็ไม่ใช่พี่เจี๊ยบคนเดียวเนาะก็จะมีพี่เฉิน พี่เฉินเชิญยิ้มอดีตสมาชิกตลกคณะสีหนุ่มเชิญยิ้มเนาะก็ขายลูกชิ้นด้วยนะครับอยู่ในร้านนะครับยังไงก็ อย่าลืมไปอุดหนุนหน้าแถว รังสิตนะครับ ประมาณนั้นนะรังสิตคลอง เอ๊ะผมไม่เคยไปนะขออภัยด้วยนะคลองสี่หรือยังไงนี่แหละนะครับ ผมยังไม่เคยไปแวะเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปโซนนั้นเท่าไหร่ นะครับลองไปทานกันดูนะ search หาใน Google ดูนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับณนงนะครับหรือว่าณนงเชิญยิ้มนะสามน้าส่วนตัวผมผมเรียกพี่นะครับเพราะว่าผม สนิทสนมกันก็เลยเรียกพี่นงพี่นงนะครับแต่ความจริงอ่ะประชาชนทั่วไปจะเรียกณนงเนาะณนงก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ณนงก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่ก็เปิดมาหลายปีแล้วนะครับโหเป็นสิบปีแล้วเนาะ ซึ่งณนงเองก็ ทำร้านอยู่ในกรุงเทพด้วยแล้วก็ อยู่บ้านภรรยาที่ร้อยเอ็ดด้วยนะครับณนงก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดผมเคยผมเคยไปกินนะครับอร่อยนะถือว่าถือว่าอร่อยอยู่นะครับใช้ได้เลยนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดทั้งผัดกะเพราเป็ดอะไรนะก็มีนะ ตอนนั้นก็เคยไปแวะนั่งกินกัน นะครับของณนงเองนะ ซึ่ง ตัวน้านงเองนอกจากจะทำ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ยัง ส่งต่อนะครับ ให้นพวงนะครับ ก็ซึ่งเป็นสามน้าแก๊งสามน้านะครับนพวงเชิญยิ้มนะครับนพวงเชิญยิ้มนี่ก็ ทำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเป็น ก๋วยเตี๋ยว นพวงเชิญยิ้มนั่นแหละก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับก็คือใช้สูตรเดียวกันนะครับของน้านงเนาะ แล้วก็ ทำมาหลายปีแล้วนะครับ นพวงก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับนอกจากนพวงจะทำ ธุรกิจค้าขายแล้วก็ยังทำธุรกิจห้องห้องเช่านะครับ อืมเป็นบ้านเช่าเป็นห้องเช่าห้องแถวนะครับ อ่า ก็ซึ่งก็โอเคนะถือว่า เอ่อเป็นตลกอีกท่านหนึ่งที่ เอ่อที่คิดแบบเออในการขยายธุรกิจต่างๆเนาะ ก็ยังดีกว่าแสดงตลกอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับคุณอีทก็ลองไป ไปทานไปชิมนะครับแล้วก็ ไปสัมภาษณ์นพวงนะครับ ซึ่ง ก็ ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับตลกหลายๆท่านเนาะที่หันมาทำธุรกิจค้าขายนะจริงๆมีธุรกิจอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าค้าขายอาหารการกินอย่างเดียวนะครับ อ่าอย่างเช่นเนี่ยคุณจักรบุ๋มเนี่ย จักรบุ๋มเชิญยิ้มนะครับปลาร้าทอดเนาะ ก่อนหน้านี้จักรบุ๋มก็ทำมาหลายอย่างนะครับเป็นเกี่ยวกับ พ่อค้า ค้าขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเคยทำกาแฟนะครับ เคยทำ ก๋วยข้าวผัดกะเพราควายอะไรประมาณนี้เนาะก่อนหน้านี้นะครับล่าสุดก็ มาทำ ปลาร้าทอดนะจักรบุ๋มเชิญยิ้มซึ่งล่าสุดนี้ก็ ขายดีนะครับ ไปตาม รายการของเชิญยิ้ม นะครับค้า ตามห้างนะครับ ก็ถือว่าใช้หนี้ หมดแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับครับคุณน้องจักรบุ๋มนะครับก็เป็นพวกกันนี่แหละนะครับซึ่งผมก็เคย ลงคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะเรื่องของ จักรบุ๋มเชิญยิ้มนะครับ นี่นะครับก็ไปตามงานนะครับตาม ห้างเซ็นทรัลต่างๆเนาะทั่วประเทศนะครับที่เชิญยิ้มเขาไปจัดบูธนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับอืมนี่ก็คือย้อนไปเมื่อก่อนนะอ่าคุณเอนะครับ เอเชิญยิ้มนะครับ ขายปลาดุกฟูเนาะยำปลาดุกฟูนะครับซึ่งช่วงนั้นก็ถือว่า ขายดีในระดับหนึ่งนะครับคุณเอเชิญยิ้มเนาะแล้วก็ หลังจาก ไม่ได้ขายแล้วก็มาเป็นนักชิมนะครับปัจจุบันก็คือเป็นบังเอนะครับอืม ซึ่งบังเอนั่นก็เป็นเพื่อนๆกัน นะครับพอพวกกันกับผมนี่แหละนะครับ ช่วงหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับขายปลาดุกฟูนะครับตามบูธนะครับตามงานต่างๆตามห้างนะครับ งานแฟร์งานแฟร์ต่างๆนะซึ่ง คุณเอก็ได้ทำมา ก็นานพอสมควรนะครับ อ่าอ่ะ มาอีกหนึ่งท่านเลยนะครับผม ท่านนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับป่าเทพโพงามนะครับ ป่าเทพขนมเปี๊ยะขั้นเทพนะครับ ซึ่งธุรกิจชิ้นนี้น่าจะเป็นชิ้นที่ดีที่สุดของป่าเทพเท่าที่ หลายๆท่านทราบนะครับคืออดีตก็ ป่าเทพก็คือทำหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นร้านหมูกระทะนะครับหรือแม้กระทั่ง นี่นะข้าวกล้องนะครับป่าเทพในในยุคหนึ่งนะครับยุคเมื่ออดีตนะทำมา ซึ่งป่าเทพแกเป็นคนที่ชอบ ทำธุรกิจค้าขายนะครับทำหลายๆอย่างเนาะ ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับ ซึ่งก็มายุคปัจจุบันก็มาทำร้านอาหารด้วยแล้วก็มาทำ ขนมเปี๊ยะขายนะครับก็ถือว่า ดีเลยนะครับถือว่าแบบประสบความสำเร็จ ที่ดีเลยนะซึ่งยุคปัจจุบันนี้ป่าเทพแกก็ยัง ก็ยังทำอยู่นะครับก็ยังขายอยู่เนาะแต่ว่า ช่วงแรกๆนะครับที่มีการโปรโมทนะครับไปขายตามงานตามตลาดนัดต่างๆเนาะก็ถือว่า แฟนๆหรือว่าหลายๆท่านให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีผมเคยกินนะครับผมเคยไปช่วยป่าเทพมาแล้วอร่อยนะฮะ อีกหนึ่งคนนะครับ พี่หลุยชวนชื่นนะครับพี่หลุยชวนชื่นนี่ก็ เปิดร้านอาหารนะครับอุดมซีฟู้ดนะก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง ใช้ชื่อมาจาก คุณพ่อนะครับพ่อดมชวนชื่นนะครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ปัจจุบันนี้แกก็ มาเปิด ร้านเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับพี่หลุยนะ การเปิดร้านอาหารนั้นก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับไปในระดับที่ที่ค่อนข้างที่ดีนะครับของร้านอุดมซีฟู้ดนะซึ่งก็มีหลายสาขานะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ตอนที่พ่อดมแกยังมีชีวิตอยู่ นะครับผม อีกหนึ่งคนครับ พี่สุเทพศรีใสนะครับ กับธุรกิจที่มีชื่อว่า มะม่วงเบา นะครับ กะปิ กะปิ เขาว่าเขาเรียกว่าเนี่ยกะปิโวอ่ะอืม ผมก็ไม่เคยกินนะแต่ว่าธุรกิจชิ้นนี้ก็ทำให้ พี่สุเทพศรีใสขายดีนะครับอืม มะม่วงเบานะครับ ผมว่าผมก็ไม่ทราบนะว่ามะม่วงเบามะม่วงหนักหรือว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยกินมะม่วงเบานะเคยกินแต่มะม่วง เอ่อมะม่วงทั่วทั่วไปนี่แหละนะครับผม พี่จอยนะครับพี่จอยชวนชื่นนะครับ กับการขายขนมนะครับให้เด็กๆนะครับ ขนมควันทะลักเนาะนี่เขาเรียกว่าขนมควันทะลักนะผมเคยไปเจอ เอ่อที่งานประจำปีนะครับที่หนึ่งเนาะ แล้วผมก็ลองไปกินนะครับ ลองไปอุดหนุนแกเนาะพอแกก็เอามาตั้งขายขายด้วยตัวเองนะครับ พี่จอยชวนชื่นเนาะ ขนมควันทะลักเห็นไหมเวลาเวลากินแล้วมัน มันเข้าไปในปากมันจะมีควันนะเด็กๆชอบนะครับอืม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขานำสูตรมาจาก จากไหนเนาะขนมควันทะลักเนี่ยเพราะเราก็เอ่อไม่ไม่ไม่ ไม่เคยเห็นสูตรที่แท้จริงนะครับแต่เคยเห็นตามงานต่างๆขายส่วนมากเอ่อจะเป็นเด็กๆเนาะที่ชอบนะครับเพราะว่ามันมันกินแล้วมันมีควันออกจมูกออกปากอะไรเงี้ยมันก็ อร่อยด้วยสนุกด้วยนะครับผมก็เคยกินแล้วนะครับ ถือว่าอร่อยนะฮะ คนต่อมาครับ แอนนาชวนชื่นนะครับ หรือว่าพี่แอนนาชวนชื่นเนาะ ก็เป็นทำขนมเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ ขนมเค้กนะครับ ซึ่งก็ทำขายส่งนะครับ ขนมขนมเค้ก นุ่มนะครับของพี่แอนนาชวนชื่นนะครับ ก็ถือว่าขายขายดีนะครับ ใน ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า นอกจากงานแสดงนะครับก็ ช่วงนี้แกก็ สุขภาพก็ ก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ดีดีขึ้นมากแล้วนะก่อนก่อนหน้านี้นะครับที่หยุดงานแสดงไปเนาะแล้วก็มาทำธุรกิจตัวนี้ด้วยนะก็ถือว่าโอเคนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับเป็นตลกที่ไม่ได้มีชื่อเสียงแต่ว่ามีชื่อเสียงในวงการเนาะพี่เข่งนะครับ เข่งบิ๊กโจ๊กนะครับ อดีตสมาชิกตลก คณะเอ่อ อาจารย์เด่นบิ๊กโจ๊กนะหรือว่าเด่นดอกประดู่นะในยุคหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มาทำ ข้าวขาหมูนะนะครับ ข้าวขาหมูขายอยู่ ถนนเส้นเข้าวัดไร่ขิงนะครับจากเพชรเกษมเข้าไปเนาะร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับพี่เข่งบิ๊กโจ๊กนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำถั่วแระเชิญยิ้มนะครับ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของพี่ถั่วแระนะมีมานานแล้วนะครับ ไปทานกันให้ได้เลยนะครับ อยู่แถวแถวนนทบุรีนะครับ ถือว่าไม่ต้องปรุงนะครับ อืม ยุคนึงนะพวกผมกินกันบ่อยนะโดยเฉพาะมีงานสมาคมตลกนะครับ ก็คือไม่ปรุงจริงนะเรื่องจริงนะครับ อร่อยแน่ๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ถั่วแระเชิญยิ้มนะครับถือว่า พี่ถั่วแระก็ได้นำไปช่วยทางสมาคม ตลกนะครับบ่อยๆนะครับ เอาไปให้สมาชิก ศิลปินตลกที่ไปร่วมงานเนาะได้ทานนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งท่านนะครับคือก๋วยเตี๋ยวของนายกโอบะนะฮะนายกตลกนะฮะนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะโอบะเสียงเหนือนะครับ ก็ซึ่งทำธุรกิจเปิดร้านอาหารด้วยนะครับ เปิดร้านอาหารชื่อว่า ครัว ชุมทางนะครับอยู่แถวแถวสองพี่น้องเนาะอำเภอสองพี่น้อง นะครับแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่แถวบ้านแกนะครับอยู่ที่ที่ กาญจนบุรีนะครับ ท่านใดก็ลองทานกันดูนะเพราะว่า พี่โอบะนายกโอบะเสียงเหนือเนี่ยก็คือ ก็เปิดมาได้นานแล้วเนาะร้านทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวทั้ง ร้านอาหารของตัวเองนะครับนอกจากจะเป็นพิธีกรรายการชุมทางดาวทองนะครับแล้วก็เป็นนายก สมาคมศิลปินตลกด้วยนะครับผม อีกหนึ่งคนนะครับ คนนี้นะฮะพี่จอนนะครับจอนมกจกเนาะหนึ่งในสมาชิกอดีตหนึ่งในสมาชิกตลกคณะพี่เหลือนะครับพี่เหลือเฟือมกจกนะครับซึ่งพี่จอนก็ได้มาขายน้ำพริกนะครับ ตามงานต่างๆตามบูธต่างๆหลายปีดีดักนะครับที่ว่าทำธุรกิจตัวนี้มาเนาะเพราะว่าก็ต้องดิ้นรนนะครับสู้กันไปนะหลังจากที่สามีแกก็เสียชีวิตแล้วก็ลูกก็เสียชีวิตไปอีกนะครับก็เหลือ ตัวแก นะครับคนเดียวนะครับก็ ทำมาหากินกันไปเนาะค้าขายกันไปนะครับยังไงก็ ไปเจอที่ไหนนะฮะตามงานต่างๆก็ ฝาก อุดหนุนนะครับ ซื้อช่วยแกได้นะครับแกก็ทำเองนะ ลงมือทำเองนะครับน้ำพริกต่างๆนะครับ น้ำพริกเผาน้ำพริกสารพัดน้ำพริกนะครับลองไป ทานกันนะครับลองไปหาซื้อกัน อีกหนึ่งคนนะครับพี่อาชีเสียงหล่อเออเฮ้ยบะซบจริงเลยเออนี่นะครับเป็นวลีเด็ดของแกนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้แกก็ ทำโซโซโซเชียลนะครับต่างๆเนาะอืมปัจจุบันก็เปิดร้านอาหารนะครับก่อนหน้านู้นทราบว่าแกเปิดอยู่แถวไซเอ่อแถวไซน้อยนนทบุรีเนาะแล้วแกก็ย้ายไปอยู่เอ่อแถว สระบุรีหรือเขตที่จะไปถึงปากช่องนะประมาณนั้นนะเท่าที่ทราบมาเนาะพี่อาชีเสียงหล่อนะก็ ท่านใดผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดเห็นป้ายเห็นอะไรก็ลงแวะทานกันนะแกทำอาหารอีสานนะครับเพราะแกเป็นคนจังหวัดอุดรอยู่แล้วเนาะอาชีเสียงหล่อนะครับอีสานคลาสสิกนะอาหารไม่เป็นส้มตำลาบก้อย นะครับต่างๆนานานะครับก็ ลองไป อุดหนุนกันได้นะครับ ท่านสุดท้ายนะครับท่านนี้นะครับยายชานะครับ ยายชาเถิดเทิงนะยายชาระเบิดเถิดเทิงนะครับ โอ้โหหายเป็นหน้าหายตาไปนานนะครับปัจจุบันขายน้ำส้มคั้นด้วยน้ำส้มสดคั้นสดนะครับบรรจุขวดนะครับ ขายอยู่ที่วัดรางหมันนะ กำแพงแสนนะครับ วัดรางหมันนี่ก็จะเป็นสมาคมตลกแบบตั้งอยู่ที่นั่นนะครับผม ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับน้ำส้มคั้นยายชาถ้าใครไปเที่ยววัดรางหมันเนาะก็จะไปเจอยายชาอยู่ที่นั่นแหละแกก็ ป่วยด้วยนะครับแล้วก็ สนับสนุนกันนะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตาม รับชมคลิปของบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มยังไงก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจคอมเมนต์พูดคุยนะครับก็จะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับว่าสำหรับคลิปนี้ นะครับคลิปหน้าเอาไว้พบกันใหม่คลิปนี้โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับผม